ตั้งหน้าจอโทรศัพท์ยังไงให้ดึงดูดโชค จะมีภาพแบบไหนบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เลือกรูปภาพที่เสริมพลังบวกหรือสื่อถึงเป้าหมายเช่น การเงินใช้ภาพเงินทอง ภาพเทพเจ้าไฉสิงเอียะ หรือภาพก้อนทอง ความรักใช้ภาพคู่รัก ภาพดอกกุหลาบ หรือภาพพระแม่ลักษมี ขอความสำเร็จใช้ภาพภูเขา ภาพแสงสว่าง ภาพเส้นทาง หรือภาพจักรวาล ภาพพักหน้าจอนำโชคตามวันเกิด วันอาทิตย์ใช้ภาพดวงอาทิตย์ หรือภาพดอกไม้ วันจันทร์ใช้ภาพพระจันทร์ ใบไม้ หรือดอกมะลิ วันอังคารใช้ภาพเปลวไฟ ภาพดอกไม้ไฟ หรือภาพนกเพลิง วันพุธกลางวันใช้ภาพต้นไม้ ภาพน้ำตก หรือภาพทะเล วันพุธกลางคืนใช้ภาพดวงดาว ภาพจักรวาล หรือเทพแห่งโชค วันพฤหัสบดีใช้ภาพแสงสว่าง หรือภาพเทียน วันศุกร์ใช้ภาพหัวใจ ภาพดอกกุหลาบ หรือภาพนกคู่รัก วันเสาร์ใช้ภาพภูเขา ภาพมังกร หรือภาพพระพิฆเนศ เปลี่ยนหน้าจอตามช่วงเวลา การเปลี่ยนหน้าจอตามช่วงเวลาช่วยเสริมพลังได้เช่น ช่วงต้นเดือนใช้ภาพเงินทองช่วยดึงดูดโชคลาภ วันพระหรือวันสำคัญใช้ภาพองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชค เลขมงคลนำโชค เลขเด่น คือ 9 1 5 และนี่คือคลิปตั้งหน้าจอโทรศัพท์ยังไง ให้ดึงดูดโชค หากคุณผู้ชมท่านใด ต้องการดูคำพยากรณ์ชะตาชีวิต หรือดูทริคสายมูอื่นๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้ในช่องของเรา ส่วนคลิปต่อไป จะเป็นเรื่องราวสายมู หรือดูคำพยากรณ์ชะตาชีวิตด้านใด ติดตามได้ที่ช่อง เลขเปลี่ยนชีวิต ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และหากแคร์เรื่องดวง ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ